ช่วงเซียนพารวย สนับสนุนโดย ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร
ครับท่านผู้ชมครับกับรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรวันนี้เรื่องราวที่เราพาท่านมาคุยเรื่องพืชหลักเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนั่นคือปาล์มกับลุงชาติของเราเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดมากๆสิ่งที่เราอยากเห็นเกษตรกรมีมิติใหม่ๆของการทำการเกษตรโดยการไม่พึ่งพาสารเคมีหรือใช้บ้างเท่าที่จำเป็นเนี่ยลองดูครับพิสูจน์กันดูเอาละครับวันนี้เราอยากจะบอกว่าท่านใดที่ต้องการสร้างงานสร้างอาชีพอย่าลืมนะครับรีบติดต่อกลับเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้101ตำบลบริษัทปุ๋ยซีเกษตรไทยในนามของปุ๋ยซีตราปลามังกรต้องการให้ท่านมีงานและตั้งร้านขายปุ๋ยส่วนหนึ่งนั้นเราจะช่วยกันขยายโดยการใช้สื่อต่างๆช่วยเสริมการทำงานให้กับศูนย์ต่างๆของเรารวมถึงหลายท่านที่เป็นเกษตรกรที่ชมรายการอยู่ต้องการซื้อปุ๋ยนอกจาก101ตำบลที่ท่านจะเดินเข้าไปหาซื้อได้แล้วอย่าลืมนะครับในส่วนของสหกรณ์ใกล้บ้านท่านหรือจะเป็นร้านขายต้นไม้เล็กๆเราจะมีกระสอบ5กิโลกรัมวางจำหน่ายอยู่ที่นั่นท่านสามารถติดต่อซื้อหาได้เพื่อเอาไปทดสอบทดลองลองใช้ดูแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการจะมีอาชีพดูแลพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดของท่านเองไม่ต้องเดินทางออกนอกจังหวัดเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อกลับเข้ามา1คน1จังหวัดเท่านั้นนะครับท่านโทรก่อนได้ก่อนรีบติดต่อเลยแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่เราสร้างเราตั้งใจจริงๆครับอย่าลืมนะครับท่านดูรายการเซียนเกษตรต้องดูให้จบแล้วท่านจะพบกับเรื่องจริงครับล่ำลาไปแล้วขอบคุณอีกครั้งกับการติดตามรับชมรายการขอทุกท่านมีความสุขโชคดีร่ำรวยและแข็งแรงกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ